ทางนั้นก็สิเป็นพี่น้องของสาวปู ทางแม่เนาะ มาทางนั้น อันนั้นก็สิเป็นแม่เฒ่าของสาวปูเนาะ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีเบิดสุผู้สุคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปูนาสาวลาว มื้อนี้มาพบมาพ้อกันอีกแล้วเนาะ กับบรรยากาศเช้าๆ มื้อนี้สิมีงานผูกแขนน้อย ผูกแขนน้องชาย ไปผูกกะไปผูกเฮือนแม่ใหญ่เนาะ แต่ว่าเฮือนเฮามันน้อยโพด เพิ่นก็สิไปผูกอยู่พุ้นเนาะ ไปเบิ่งไปชมกันเลย ก็สิได้ไปเฮือนแม่ใหญ่เลยเนาะนี่ นี่เนาะ เฮาก็สิไป อันนี้คือเอื้อยของเฮาเนาะ พุ้นแหละ หลังนะพุ้นเนาะ นะ ย่างนะแม่ มันสิอยู่ทางหลัง
ไปพร้อมกัน ไปพร้อมกัน ผู้สาว
บ่แม่น อันนี้เฮือนแม่ใหญ่ อันนี้พู้นเฮือนเจ้าสาว
เรื่องแห่ไปพู้นบ่
แม่น อันนี้สิเป็นพาขวัญ มีไก่ต้มเนาะ มีเทียน มีดอกไม้ มีน้ำหวาน มีเหล้า มีพาข้าวครบเบิดเนาะนี่ พี่น้องทางแม่มา พ่อของแม่มาก็ต้องเอาพาข้าวมาฮับเพิ่นเนาะ นี่คือฮีตคองประเพณีของลาวเฮา ของสาวปูก็มาเลยเนาะ มาแต่บ้านคอนแต้พุ้นนะ เสื้อสีฟ้าเนาะ มาเลยก็เตรียมขึ้นมา ยังแม่เฒ่ายังบ่ทันมาอยู่ อันนั้นสิเป็นพ่อใหญ่เนาะ ผู้ทางนั้น อันนั้นก็ปู่ อันนั้นคือว่าพ่อสาวปูเนาะ นี่เนาะ สิได้สาพาขวัญเลยเนาะบัดนี้
ให้ลูกให้หลาน
เฮียงได้กับหลานหั่น
เนาะ
ได้แล้ว
แม่เฒ่าเลยค่ะ
เอาเมียสร้างครอบครัวใหม่
แม่เฒ่าเลยค่ะ
คิดมาหาได้เลย ทั้งพ่อทั้งแม่
ใช้อันบักเทื่อย
ยับเข้าเนาะ แม่เฮาก็สิได้ผูก อันนี้คือแม่ของเฮา อันนี้คือแม่ใหญ่ แม่ของพ่อเนาะ อันนี้ก็สิเป็นแม่ของแม่ แม่ของพ่อ แม่ของแม่เนาะ อันนั้นคือผู้เฒ่า ทางนั้นก็สิเป็นพี่น้องของสาวปู ทางแม่เนาะ มาทางนั้น อันนั้นก็สิเป็นแม่เฒ่าของสาวปูเนาะ มื้อนี้ก็สิได้ผูกแขนแล้วเนาะ สาแล้ว
มา มา มา
ใช้เหล้าเป็นจอกน้อยๆ แทน ทำจะมันลงสวม
บาดนี้
ทำมันลงสวม
สร้างครอบครัวใหม่
ดันสวมมันเฒ่าเว้นนี่เนาะ
แม่ก็มีให้มีอายุ
มื้อสู่ขอบ่าววาเนาะพี่น้อง น้องสาวปูนาสาวลาวนี่แหละเนาะ แอมถ่ายมันแน่
ใส่ข่อยก่อน เบิ่งเนี่ยเป็นเฒ่าเดี๋ยวให้คนอยู่บ่าวเองเออ
มีเปลี่ยนให้แม่
พลังเว้าให้ ไทยตุ
มันเฒ่า
ยัง ผูกแขนหลานพูดอยู่หรอก
เอาคนละอ่ะ
เขามาจองอีกแล้ววะ
เขามาจองอีกแล้วแล้ววะ เขามาจองแล้วไปตัดอ้อย อะเด็กสองส่วน
แล้ว
ถ่ายเพื่อเป็น นี่เนาะ ย่าเพิ่นก็สิมาเสิร์ฟลาบเนาะ ตักลาบไว้ถ่า
เลิกแล้วมาจองค่ะพุทธแบ่งแกง
อันนี้ถ้วยใหญ่นี่ใส่แกงผู้เว้า
นี่แกง อันนี้ถ้วยนี่ใส่ลาบ บ่วงเด้
ทางหน้าสิเป็นแกงไก่เนาะ และหม้อตัวนั้นก็สิเป็นต้มเป็ดเนาะ
ท็อปเอ้ย ท็อปมาพี่ท็อป งามเนาะ นี่มาดูป้าถ้วยน้อยนะ ตักลาบปลาลาบไก่
มีอาหารก็สิมีลาบเป็ด แกงไก่ แล้วก็สิมีลาบปลาพร้อมเนาะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็สิได้ย่อข้าวเลยเนาะ ย่อพาข้าวมาเนี่ย อันนี้คือสาวเข่งลา อันนี้ก็คือสาวกุ้งเนาะ ลูกสาวชาวนา อันนี้คือย่า กำลังทยอยเอาพาข้าวเข้ามาเนาะ